เอส กันตพงศ์ปรากฏตัวครั้งแรกหลังรักษาตัวนาน 3 เดือนหายราวปาฏิหาริย์ เปิดภาพล่าสุดพระเอกดังเอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์ปรากฏตัวครั้งแรกหลังรักษาตัวนาน 3 เดือน หายราวปาฏิหาริย์ เอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์วูบหมดสติกลางงานดีเบต เมื่อคืนวันที่ 9 พฤษภาคม และมีการแถลงว่าเอส กันตพงศ์ฟื้นแล้ว และกำลังอยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเหมือนเดิม เอส กันตพงศ์ออกจากโรงพยาบาลหลังรักษาตัวนาน 3 เดือน ในคลิปนั้นได้ปรากฏตัวครั้งแรกเดินในห้างสรรพสินค้ากับภรรยาและลูกสาว ด้วยสีหน้าที่สดใสแข็งแรง ทำเอาแฟนๆก็ใจชื้นเลยทีเดียว คริสติน่าภรรยาก็ได้โพสต์คลิปมีแคปชั่นว่า Our first family stroll in public เพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ราวปาฏิหาริย์